สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับไอ้ไม้เจ้าเดิมในเกม Ghost Recon Future Soldier เหมือนเดิมนะครับเอ้ยไม่ใช่ Future Soldier หรือว่าออนไลน์ไม่เหี้ยคันหูแป๊บนึง โอ้ย แล้วก็ เราก็เลือกเล่น Recon เหมือนเดิม เชี่ยอะไรวะเนี่ยช่างแม่งควยอะไรวะ ช่างพ้อง คลิก search ไปเลย รอมันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปแล้วกันแว็บ ตอนนี้ได้ห้องแล้ว โอ้โห ดีใจจังเลยนี่ อยู่ทีมไหนวะ ชื่อก็อยู่ตรงไหนวะเนี่ยเอาอยู่นี่ <coughs> วันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนเมาส์ใหม่มาแบบโอ้โห เล่นแล้วมือสะบัดมากๆเพราะแม่งโคตรลื่นเหี้ยอะไรวะ แล้วจอย โอเคยอมรับ เฮลูยา โหลดโหลดโหลดไอ้เหี้ยด่านนี้อีกแล้วเหรอวะ ก็ไปก็อาจจะไก่เล็กน้อยเพราะว่าแบบว่านะ ไม่ได้เล่นนานเลยเกมนี้ เขาไฮมาเพียบเลยวะเอาไงดีวะ ช่างพ้อง ซิงวิเซเวอร์ พวกมึง จับควยเอ้ยจับปืนดีๆ พี่แอดพี่จะไปไหนอ่ะรอกูด้วย ไปทางนู้นดีกว่าทางหลักขี้เกียจมาทางนี้ ตอนนี้เป็นช่วงเวลา warm time คือแบบให้ warm เล่นๆก่อน ซึ่งร้อยล่อแม่งเลย โอ้ย โอ้ยเจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบย เจ็บเหลือเกินเจ็บเหลืออทน แค่ warm มึงโหดอย่างนี้เลยเหรอวะแม่งใจเย็นๆใจเย็นคนไทยใจเย็นด้วยกันนะมันคนไทยเปล่าวะไม่ใช่ กูบอกให้ใจเย็นไงสัตว์ไอ้เหี้ยแม่งล่อกูเฉย อัปเดตใหม่มีเหี้ยอะไรวะเนี่ย respawn ตืด ตืด เฮ้ยเพื่อนยิงหัวแป๊บขอบใจ เฮ้ยตัวเหี้ยตัวออกไม่ใช่ ไปไป โกยเถอะโยมไปไป ไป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  ไปสู่ขอบฟ้า ตัวเหี้ยตัวเหี้ยตัวเหี้ยยิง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  โอ้ยโอ้ยระเบิดโอ้ยระเบิด โอ้ยโอ้ยโอ้ยเล่นของรุนแรงว่ะเฮ้ยเอ้ยไอ้ซิดมาจากไหนวะ โอ้ยตายห่าแล้วเพื่อนกู ตัวเหี้ย โอ้ยโอ้ยสไนใจเย็นใจไหนใจเย็นโอ้ยโอ้ยระเบิด รุนแรงกว่าฝั่งนู้น แดงแป๊บฮิวแป๊บหนึ่งไอ้เหี้ยไม่มีเพื่อนมาเลยวะ activate แป๊บโอ้โหโอ้โหโคตรหล่ออ่ะของนั้นโคตรหล่อเลยโหพระเอกของงานโอ้ยิงยิงยิงโอ้ย activate หมดชิปหายโอ้ยยังไม่หมด มันอยู่ไหนหมดวะไอสัตว์ปล่อยขึ้นเครือจะกูไม่รู้เรื่องเลย นั่งไงตัวเหี้ยชิปหาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย hurt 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 โอ้ยโอ้ย activate แป๊บ โอ้ยโอ้ยเชี่ยเหี้ยมันจากไหนวะ โอ้ recon เนียนนะมึงเนียนนะกูไม่ทันได้ kill เอ้ยได้ kill assist มาหนึ่งตัว โอเคเยี่ยม โอ้ยคันหูแป๊บหนึ่ง เออโอเคโอเค วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ยโอ้ยแหลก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  อุ้ย splash ฉับเรียบร้อยโอ้ยระเบิดโอ้ยแหลกแหลก อยู่ไหนหมดวะเจอแล้วยิงแป๊บ เอ้ยเจอแล้วยิงแป๊บเอ้ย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 เฮียเฮียแป๊บหนึ่ง เอาหายไปหมดวะ เอาควย activate หมดชิปหาย เอ้ยย้าย cover แป๊บโอ้ยแหลก เจอแบบนี้มันแหลกจุงเบยโอ้ยแหลกแหลก โอ้ยระเบิดโอ้ยระเบิดปาหาพ่อมันแหลกควย เออได้คิวเฉยเลย โอ้ยโอ้ยเยี่ยเยี่ยมันปามาโอ้ โอ้ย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 ตัวเหี้ยตัวเหี้ยตัวเหี้ย activate active activate โอ้ยโอ้ยคันโอ้ยคันชิบหายเลยโอ้ยเกาแป๊บโอ้ยคันคัน โอ้ยโอ้ยระเบิดปาหาพ่อมาแหลกไอ้ฝ่ายพูดไม่ได้ยินอะไรไงวะ น่ะน่ะตัวเหี้ยตัวเหี้ย เออมึงยิงดิ มึงจะรอไหว้พระก่อนหรือไงว่ามึงไม่ยิงนะ เออ โอ้เออ ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นคิวคิวกูจะคิวกูจะคิวเดี๋ยวซิดว่ะ โอ้ยโอ้ยใครเห็นกู ใครก็ได้ฮิวให้กูทีมาอยู่ใกล้ๆกูนี่จะได้ฮิวก็ชัดไงเออ เป็นไหมเนี่ยฮะ มึงเล่นเป็นไหมฮะ โอ้ headshot ว่ะเมื่อกี้ มึงโผล่หัวขึ้นมาดิวะกูได้ยิงสะดวกสะดวกไอ้เหี้ยโอ้ย reload ไม่ได้แดกโว้ย โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ยระเบิด ปาหาพ่อมันแหลกมึงไม่ได้ยินเลยวะ มันแหลก โอ้ อุ้ยโอ้แต้ม300ยังถือว่าได้เดียว โอ้เค sniper เจาะหัวกูเลย หลบแบบดิจิตอล มึงซุ่มเฮียอะไรอยู่วะ เอ้ยกูมาแล้วมึงคนไทยเปล่าเนี่ย TS ด้วย ตัวเฮียยิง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  โอ้เปิดมันเก็บเสียงด้วยน่ารักจัง ยิงเออเยี่ยมโหโหดสุดปีเอ้ยโหเห็น contact เออ ไอสัตว์กู cover แล้วไม่ใช่หรอวะ แปะ respawn วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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 ไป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 ใครยิงกูวะ โอ้ยแหลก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  ยิงแป๊บ โอ้โห มันล่อหัวกูแน่เลยถ้ากูออกไปกูต้อง activate อย่างงี้แล้วกูก็ล่อแม่งเลย เออ เอ๊ะมันยิงทะลุ cover ได้เหรอวะ ไม่เห็นรู้มาก่อนเลย แหม่ แต้มเท่าไหร่300เหมือนเดิมของที่โอ้โห แบบว่าสภาพอากาศของที่มีลมเล็กน้อยถึงปานกลาง เอ้ยเมฆ Time at เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย splash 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 เฮ้ยส่อง ใครขว้างระเบิดอีกแล้ววะขว้างหาพ่อมาเลยไงวะแหลก ไม่มีใครเลยแม่งเศร้าอ่ะเฮ้ยเฮ้ยใคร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 อะอะอะ อะใคร sniper เหรอ sniper sniper ใช่ปะ reload แป๊บหนึ่งถ้างั้น เออ ไปไหนแล้ววะ ไปไหนกันนะไปด้วยดิ เฮ้ยไปด้วยไปด้วยกด E E E ไม่ไปไม่ไปวะ ไปดีเลยเพื่อนฝูง โอเวอร์แป๊บ เฮ้ย กดเงินแป๊บ คุณจะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนานไหมมันก็มีธุระแบบเหมือนกัน โอ้โอ้โอ้แอบเห็นอะไรสักอย่างเมื่อกี้ โอ้มึงบูอ่ะมึงบูอ่ะโอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยใครยิงวะใครยิงวะโอ้เต็มหน้ากูเลย ไม่สู้เว้ย activate เว้ยกูฉลาดสัตว์ แม่งรอ shotgun เลยนี่หว่าเมื่อกี้เกือบตายหามันละกู อ้าวหายไปหมดวะ ฮะ หายไปหมดแล้วว่าเพื่อนกู อ้าวอยู่ตรงนู้นหมดเลยแล้วกูมานี้คนเดียว ไม่เป็นไรเว้ย เดี๋ยวกูตุ้ยหลัง โอ้ยโอ้ยเฮียเฮีย เราต้องยึดจุดก่อนเว้ย ขอไว้เพื่อนฝูง คือคานให้เหมือนตัวเฮีย เย่ยึดเสร็จแล้วไปจุดดีต่อเลย go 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 แปะ cover แป๊บ โอ้มี shotgun ในแถวนั้นนี่หว่า activate ไปล่อแม่งเลยดีกว่าคันนี้ จะเอาใช่ไหมใครจะเอาใครจะเอา ไม่เอาหรอวะ คิวว่ะเฮ้ยคิวว่ะ โหพวกมัน noob เอาหายไปไหนหมดแล้ววะเฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นอ่ะไม่ทันไอสัตว์ แม่งเศร้าอ่ะ หวังว่าเหตุครั้งนี้คงไม่มีเหตุการณ์หลุดเกิดขึ้น จริงๆช่วงนี้เนี่ยก็ยังหลุดอยู่นะแต่ว่าแบบอยาก cast ไงแบบไม่เจอหน้ามานานเจอหน้าด้วยเหรอวะช่าง วิ่งเข้าไปสิเพื่อนฝูง โอ้ย shotgun จากไหนไกลๆวะฮะตรงนี้เองไอ้เหี้ยพ่อตัวเย็นเรียบร้อย ไม่มีใครแล้วใช่หรือไม่ หยุดจุดเดียวได้ก็วินแล้วโห ไม่เงียบจังวะ ไม่มีสีสันเลยอ่ะเห็น โอ้ยโอ้ยเฮียระเบิดกูจะบอกว่าปลาหาพ่อมันแหลก frame rate กูตก frame rate กูตกไอ้สัตว์ประชดกูใช่ไหมเนี่ย sniper ไม่ได้แดกไม่ได้แดก โอ้ยเอี้ยแดกกูแล้ว สปอนเร็ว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 อีกแย่ ชอบเอ้ยแหลกแหลกแหลก วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปวิ่งวิ่งวิ่งสเปรด แต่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  หายไปไหนหมดวะ โอ้ยมี shotgun ตรงนู้น ไอ้สัตว์ไปล่อแม่งเลย ล่อแม่งเลยดีกว่า ตรงไหนวะ เออแม่งอันตราย cover แป๊บ มาซ้อนกูซ้อนกูเหลือเกิน ไอ้เหี้ยแม่งยิงไม่ได้เลยสัตว์เปลี่ยนแป๊บโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยพอง รอด โอ้ยแหลกแหลกแหลก เจอแบบนี้มันแหลกจุงเบย แล้วตรงนี้เหมือนเห็นเหี้ยอะไรสักอย่างแดงๆเห็นไหม มึงลอยพวกมึงไม่กังว่าล่อให้นี้ไม่ได้เออจบแม่งเฮ้ยอะไรแดงๆผ่านไปเมื่อกี้ แม่งมาไงวะ เออ แหมต้องหมาหมู่อย่างงี้สิถึงจะชนะโอ้แม่งตัวมันเสียวแล้วต้องหมาหมู่ โอ้ยิงกับพี่มึงเหรอ เวลาจะหมดแล้วสิเวลาหมดเวลาสนุกแล้วสิแอะแอะ ไหนพวกมึงวะโอ้เย่ เปิดวิกตอรี่ I need you ให้พิมพ์มา <coughs> เร็วดีวะ คลิปนานเขียน render เฮียอัพก็นานนี่ที่เน็ตก็กากอะไรก็ไม่รู้ เออเร็วให้ไวเยี่ยม ไปหมูเฮา เร็วๆดีวะไม่กูนำเฉยเลย ให้ snipe นำได้ไงวะพวกมึงเอ้ยให้ recon นำได้ไงวะต้อง special แม่งก็ assault ดิถึงจะนำโหพวกมึงนี่เล่นไม่เป็นไง ดูดิ อ่ะเห็นตัวเสือกแถวนู้นตัวเสือกตัวเสือกโอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย โอ้ยแหลกแหลก กูบอกอย่าปาระเบิดไงพวกมึงอ่ะแม่งไม่ได้ยินกูหรอวะ มึงดูคลิปกูแล้วก็ไปฝึกก็ไปพิจารณาตัวเองซะว่าการปาระเบิดทำให้แหลกรู้ไหม แม่งหายไปไหนหมดวะ Cover cover โอเคเยี่ยม โหนู้นมีอยู่อ่ะเฮ้ยเฮ้ยใครวะ เมื่อกี้เห็นใคร มึงอย่าได้โผล่หัวมาโผล่หัวโผล่หัวหาพ้องเฮ้ย รวยแล้วไงชิบหาย sniper เหรอหรือเปล่าวะ โผล่หัวดีวะไม่ได้ยิง ให้พี่ได้ยิงสะดวกเถอะเฮ้ย recon เมื่อกี้เห็นผ่านตาเลยครับผ่านตากูผ่านตากูเลย ไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียน เฮ้ยเฮ้ยแม่งไข่บินวะ เอาหายหมดแล้ววะ โอ้โหโอ้โหมาเป็นเส้นเลยโอ้ยแหลกแหลกแหลกอย่ารัวอย่ารัวแหลกแหลก ยิงกดมันไว้ กระสุนช่างแม่งค่อยเก็บเอา เออ มึงค่อยยิงกันอยู่ไม่มีมารยาทเสือก เอาทำซากอ้อยได้ล่ะปั๊บ โอ้ โอ้ย shotgun ล่ะ shotgun แม่งล่อกูเฉยเลยมากู activate เจอกูเจอกูมึงไม่รอดอีเหี้ย ยิงเข้าไปยิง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  เดี๋ยวกูไปจัดบ้างมันตายยังวะพวกมึงเหลือกูด้วย ชิบหายตายแล้วนี่หว่าแม่งไม่เหลือให้กูเลยหรือว่ายังไม่ตายวะ พวกมึงนี่ นูนูหมูนูนะพวกมึงอ่ะ เอาตายห่าแล้วแม่งอดเลย โอ้โหโอ้โหดุเดือดดุเดือดแหลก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 โอ้ยเหี้ย cover ดีวะพันหูพอดีเลยเมื่อกี้ recon ไม่เนียนไม่เนียน ไม่เนียนครับ เออ ไอตัวเสือกนี่อีกแล้วเหรอวะ กูจำสไนมึงได้นะไอ้ชัด ไปต่อไปต่อไป เฮ้ยมึงยิงทีปูดเรียบร้อย เออกูรอดตัว โหโหองค์นี้ทำไมมัน ดุเดือดจังเลย โอ้ยโอ้ยเชี่ยใครวะ โหมึงแอบกูไม่รู้เรื่องเลย กูว่ามันได้ยินเอ้ยเห็นเหมือนปืนกระสุนออกมา เอ้ยมึงสักคนมาช่วยกูหน่อยดิค่ายตัวนู้นน่ะเอ้ยกระสุนโดโดโดโอเค โดแล้ว จะเป็นยาไอ้นี่ก็ปาระเบิดกูรู้แล้วใครปาระเบิดมึงนี่เองไอ้เหี้ย โอ้โหปลิวปลิวครับปลิวโอ้โหจังหวะนี้ สวยงามมาก โอ้ยใครเห็นกูไม่สนเว้ยกูหน้าด้าน เอ้ยใครวะถึงข้างล่าง โอ้หูฟังแม่งหลุดบ่อยวะ ยังไม่ชินเมาส์เลยแม่งเลื่อชิบหายไอ้เมาส์ตัวเก่าก็แม่งฝืดชิบหายมาเจอตัวนี้เลื่อชิบหายโอ้โหชิบหายไปใหญ่เลย เฮ้ยพวกมึงอ่ะยิงแป๊บดิอย่าเพิ่งไปกูยิงก่อนเออ อีกแล้วเหรอวะ ไม่เวลากูยิงต้องมีตัวมาสไนใส่หัวกูตลอดเลย กูไม่อยากได้กระสุนมึง ให้กูทำไม กูใช้กระสุน SMG มึงเอา shotgun เอ้ยมึงเอา กระสุน sniper ให้กูจางหัวกูเลยนะซา โหไม่มีคนเลยว่ะแม่งอันตรายว่ะโอ้ อะมึง sniper เหรอวะ มึงให้เวลากู cover หน่อยก็ดีนะที่จริงอะ แม่งรีบยิงจังเลย ออกไปเจรจาแม่งเลยดีไหมเนี่ย ว่าหยุดยิงกันเถิดชาวไทย ฝั่งไหนแคบอยู่วะฝั่งมันนี่หว่าชิปหายเฮ้ยมึงอะแป๊บนึงดิให้กูยิงก่อน เออดี อ่ะฮะมีตัวดักแอบอยู่กูเห็นไม่ได้แดกเว้ยกูคานไปก็ได้อีเหี้ย ไม่ได้แดกกูหรอก อ้าวชิบหายไทม์แอดแล้วไง โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหชิหองโอ๊ย มึงหยุดก่อนให้กูยิงก่อนชิบหาย assist ไว้ assist ไว้ ยังใช้ได้อยู่ คิวเว้ย เหมือนใครมองจ้องมองมาอยู่วะ activate แป๊บ รอแม่งเลย activate แป๊บ รอแม่งเลย ถึงแหลกก็ได้คิวเว้ยโอ้โอ้ เห็นตัวเหี้ยแถวๆนั้น โอ้โอ้ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย โอ้ยโอ้ยถึงตรงนี้แล้ววะชิบหายเวลา4 นาที 55 วิ54ใครมันเออเออแถวนี้วะเสียงมึงหื่นมากเลยเงียนเหรอเงียนโว้ยเงียนเงียนโว้ย วิ่ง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 โอ้โห snipe แม่งผ่านเลยเมื่อกี้เป็นเส้น cover ด้วยเอ้ยภาษารัสเซียนี่ว่ะโอ้โหโอ้โหดมตูดกูปะ เห็นตรงนั้นหนึ่งตัว ไม่มีมุมยิงว่ะโอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ โอ้ยแม่งเมื่อยตูดคันหูก็คันเมื่อยตูดก็เมื่อยไอ้เหี้ยแม่งไม่แคสแม่งละ โอ้ยคันหัวอีกโอ้ ชีวิตมันต้องช่วยตัวเอง ใครมาฟึบฟึบแถวนี้วะใครมาชักว่าวแถวนี้วะเนี่ย จะเหนียวก็ไปเหนียวในห้องน้ำไปพวกมึงอ่ะ ไหนวะ ได้ cover เลยดีกว่าฮะ ปั๊บ โอ้โหโหรุนแรงพวกมึงรุนแรงนะ เฮ้ยตัวเฮีย12 นาฬิกา กูว่าเสมอแน่เลยเฮีย ชะเสมอก็ไม่เป็นไรเว้ยยอมรับ มีตัวเสือกกันแล้วนั่นไง กูยิงอยู่มึงเสือกหาที่เหรอ โดดข้าม เฮ้ยฮอฮอเสียงฮอเสียงฮออยู่ไหนฮอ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 ไม่เล่นดีกว่าฮอ เฮ้ยมึงต้องสแปมแบบดิจิตอลอย่างนี้จะปะ ฮะ หามุมยิงแป๊บ อ้าวเฮียเพื่อนกูโดนล่อ โอ้ยโดนล่อล่อล่อทิพหายแล้วไง อยู่ไหนกันบ้างวันนี้กูไม่เห็นเลยเห็นแล้ว reload ให้พร้อม activate ไอสัตว์ปาระเบิดไอ้เหี้ย แอะ กูบอกอย่าปาระเบิดไงมันแหลก ปาไม่พอแม่งปาใส่กูด้วย respawn เร็วๆดิ เยี่ยม ไม่ชอบเล่นระเบิดกันบ้างจังๆวะอย่าให้กูซื้อระเบิดนะไอ้ฉัตร ไป cover ด้วยดิเยี่ยมขอบใจ ตรงนู้นดีกว่าแจ่มกว่า เห็นไกลๆยิงไม่ได้อะ หายไปไหนหมดวะ โอ้ระเบิดก็ปากันจังแม่งรวยกันจังเนาะ กูจะเก็บตังค์ซื้อสไนอยู่เนี่ยเอ้ยเอ้ยใครเห็นกูเฮ้ยสเปซบาร์ โอ้กูเห็นมึงทุกคนเลย มันโผล่หัวออกมาดิวะกูจะได้ยิงสะดวกสะดวกเออโอ้ยเหี้ยใคร มีคนหมายหัวกูละ อ่ะเห็นหนึ่งตัวเห็นหนึ่งตัว ไม่เอาไม่ใครคิวเวทใครคิวเวท โหโดนล่อแล้วเว้ยตรงนี้ ไปด้วยวิชา ชารา วิชาลาโอ้ไคโดระเบิดเอ้ยไคโดอะไรกู ชาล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 า ชาลาลา in the morning โอ้โห ลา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  ชาลาลา in the sunshine <coughs> cover แป๊บ เวลาจะหมดแล้ว เย้คลิปกูจะได้ไม่ต้องยาว เอาหายไปไหนวะไหนแม่งไหนตกการวะไอ้มึงหยุดเลยมึงหยุดมึง อุ้ย ไอ้ชัด มีสปอนก็จะยิง มีสปอนหมดรอบ เอ้าชิบหายรอบนี้กูแพ้รอบนี้อ๋อเสมอเว้ย ไม่ได้แดก เสมอ เสมอเว้ย <coughs> ไอ้แป๊บ โหแม่งโกงอ่ะทีมมันมากกว่าแม่ง นูบอะฝั่งนู้นนูบสัสๆ อ่ะจบรอบสักที โอเคครับงั้น เอาไว้เจอกันวันใหม่ครับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ